สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการหนึ่งวันเคล็ดลับกับมิสเตอร์พีเคนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์นะครับที่มีอาการนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ ตัว เสียงดังติ๊กติ๊กติ๊กนะครับจะเกิดที่ตัวแรม นะครับหรือว่าอาการของมันก็คือเมื่อได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะครับ หน้าจอมืดสนิทไม่ติดนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้กันว่าต้องแก้ไขปัญหายังไง
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่อาการของมันกันก่อนว่าอาการที่เป็นอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก็คือ มาดูกันก่อน เปิดเครื่อง นี่ครับเห็นไหม มันจะได้ยินเสียงติ๊กติ๊กติ๊ก อ่าเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะครับอันนี้คือในกรณีที่อ่าแรมกับสล็อตแรมนะครับมัน ทำงานไม่เสถียรหรือว่าไอตัวขาแรมนะครับกับตัวสล็อตแรมมันไม่ spark กันนั่นเองนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับก็ง่ายๆนะครับเราก็แค่ถอดแรมออกมาทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็เอา ถอดแรมออกมานะครับก็มีตัวขากดนะครับก้ามปูสองข้าง นี่นะครับแล้วก็ยกอันนี้ออกมานะครับทีนี้ก็นำเอาแรมเนี้ยนะครับ เอาไปทำความสะอาดโดยการใช้ยางลบหรือว่า อะไรก็ได้ที่แบบสามารถทำความสะอาดให้ขาแรมมันสะอาด นะครับโอเค
Let's go.
อ่ะตอนนี้เราก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น Kingston นะครับ ดี ดี อาร์ สาม หนึ่งพันหกร้อย อ่าแปดกิกนะครับความจุอยู่ที่แปดกิกนะครับความเร็ว อ่าอันนี้ก็คือถอดออกมาแล้วนะครับเราก็ทำการใช้ยางลบถูนะครับตรง ขาแรมนะครับ จะสังเกตว่าบางทีเราใช้งานไปมันมีการ spark ของไฟมันอาจทำให้ตัว แรมเนี้ยนะครับมีรอยไหม้หรือว่ามีรอยอะไรที่มันไม่สามารถที่จะทำให้ แรมเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเราก็ต้องทำการ นำมาทำความสะอาดนะครับโอเคตอนนี้เราทำการ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบว่า อาการที่เราพูดไปแล้วก็วิธีการแก้ไขที่ผมพาทำในวันนี้แก้ไขได้หรือเปล่านะครับ การใส่สล็อตแรมต้องดูนะครับว่าสล็อตรอยบากนะครับมันอยู่ฝั่งไหนนะครับตัวแรมต้องเอาขึ้นไปฝั่งนั้นเหมือนกันเนาะ หลายๆท่านก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้บางทีก็แรมมันคนละบัสกัน มันคนละอ่าเขาเรียกซ็อกเก็ตกันมันก็ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ วิธีการใส่นะครับให้เรานะครับใช้มือสองข้างดันลงพร้อมกันนะครับให้สองข้างนี้ฝั่งลงพร้อมกันนะครับจะได้ทำให้ตัวสล็อตแรมแล้วก็ตัวขาแรมเนี่ยเข้าสนิทนะครับแต่ถ้าเราใส่คนละฝั่งเนี้ยนะครับมันอาจจะแบบใส่แล้วนะครับฝั่งนี้สนิทฝั่งนี้ไม่สนิทอันนี้ก็มีผลเหมือนกันเนาะ โอเค ก็ใส่แล้วนะครับเราก็มาทำการทดสอบนะครับ เปิดเครื่อง นี่ถ้าเป็นเสียงติ๊ดครั้งเดียวแบบนี้แปลว่า ใช้งานได้นะครับ นี่เราก็ไปดูดูที่จอ อ่ามาเรียบร้อยนะครับ สาเหตุจากการที่ทำให้เกิดอาการแบบนี้นะครับหนึ่งคือไฟตกไฟดับไฟกระชากไฟเกินนะครับทำให้ตัว ระบบนะครับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะมีการดับไปแล้วก็ spark ขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับเมื่อมีไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับมันก็จะทำให้ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าของแต่ละชิ้นนะครับมันได้รับความเสียหายแล้วก็อาจจะแบบเปิดมานะครับอาจจะมีไฟ spark โดยที่เราไม่ได้เปิด ตามที่เราใช้งานปกตินะครับมันเลยทำให้การทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราก็ผิดปกติไปด้วยนะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่ก็คือแก้ไขปัญหานี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีเสียงติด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 นะครับแรมถ้าเป็นเสียงกิ๊ก ติ๊กติ๊ก ก็แรมอีกแต่ถ้าเป็นเสียงแบบ ที่มันไม่ใช่ในแรมแล้วก็เป็นเสียงที่อยู่ในตัวฮาร์ดดิสก์นะครับที่เป็นการหมุนของการอ่านข้อมูลของฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็วิธีการแก้ไขปัญหาก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาก็ลองทำดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านที่กำลังมีปัญหาแล้วก็จะยกไปร้านนะครับถ้ายกไปร้านคุณเสียแน่นอนประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทถ้าคุณทำเองคุณไม่ต้องเสียเงินนะครับพร้อมกับได้ความรู้ไปด้วยในตัวนะครับ
ยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ครับนะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับจะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรณทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.